วัชระไพบูลย์นะครับ ทองวัชระไพบูลย์ 400 บาทเจ้าค่ะ ร้านสีสมเด็จสุขภัณฑ์ ร้านสมยศดีเซล ร้านสอรุ่งเจริญค้าวัสดุ 1,000 บาทเจ้าค่ะ สาธุ คุณยายแวว เจียนคอนบุรีและครอบครัว 500 บาทเจ้าค่ะ สาธุ ครับ ในช่วงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมปองธรรมาลโย เมตตาลงมาแล้ว อาตมาก็ขออนุญาตมอบเสียงสายไมค์นี้ ให้จอยวัดเทพรัตนาราม ได้ดำเนินการต่อไป สาธุ โสภา 5,000 บาท นางเกตอัด 1,000 บาท สาธุ มอบให้เป็นแล้ว เอ้า กี่มิดมิด
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ขออนุญาตใช้เสียง ขอโอกาสพี่น้องศรัทธาญาติธรรมทุกๆ คนนะครับ ยอดสุดท้ายนะครับ โรงทานครัวกลางของวัดเขาจอมทองนะครับ พร้อมญาติธรรมญาติพี่น้องนะครับ ร่วมกฐินสามัคคีวัดเขาจอมทอง 10,209 บาทนะครับ สาธุ นะครับ ช่วงอันเวลาอันมงคลนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เดินทางมา ร่วมกฐินวัดเขาจอมทองนะครับ พี่น้องที่อยู่รอบศาลานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ช่วงต่อไปก็จะเป็นโอกาสอันมงคลที่พวกเราได้มาสะสมบุญในสาระสำคัญในวันนี้ที่พวกเรามาร่วมเป็นหมู่คณะนะครับ ที่มีพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วันนี้ได้รับเกียรติรับเป็นมหามงคล คือหลวงพ่อทวีท่านมาเป็นประมุขเป็นประธานสงฆ์นะครับ รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ทางเจ้าภาพได้รวบรวมปัจจัยได้รวบรวมรายละเอียดต่างๆนะครับ ในขณะที่เจ้าภาพยังรวบรวมปัจจัย พวกเราเข้ามาในศาลาแล้วนะครับ ขออนุญาตได้ปิดเสียงโทรศัพท์นะครับ แล้วก็อยู่ในความสงบ ซึ่งวันนี้พวกเราถือว่าได้มาร่วมเป็นหมู่คณะนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ประกาศนะครับ ไม่ให้พวกเราได้รวมตัวกัน พวกเรานะครับเป็นชาวพุทธศาสนิกชน ผู้มีเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับ พวกเราก็ไม่ย่อท้อไม่เคยกลัวนะครับ ที่จะได้ร่วมบุญกันนะครับ บางท่านบางคนเดินทางมาจากสถานที่ที่มีโรคระบาดแพร่ระบาดอยู่นะครับ พวกเราก็ยังได้ดันด้นมาเพื่อสะสมบุญในสถานที่แห่งนี้นะครับ ทางเจ้าภาพนะครับ ก็ขอตัวแทนนะครับ ขออนุญาตได้ประสานงานกับทางเจ้าภาพใหญ่นะครับ นะครับ พี่น้องที่เดินทางเข้ามานะครับ ก็จับจองที่นั่งนะครับ ขออนุญาตทำความเข้าใจนะครับ ในกองกฐินของเรานะครับ ซึ่งเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมได้มาร่วมบุญ ได้นำข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่มารวมอยู่ในกองกฐินนี้ ถือว่าเป็นของสงฆ์นะครับ พี่น้องก็อย่าเพิ่งหยิบนะครับ สิ่งไหนที่ใช้จ่ายใช้เป็นประโยชน์ในวัด พวกเราไม่ควรนำไปนะครับ ส่วนผลไม้เมื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวอุปโลกน์แล้วค่อยแบ่งกันนะครับ ผมเองก็อยากเห็นศิษยานุศิษย์ ลูกๆหลานๆ ผมขอใช้คำว่าลูกศิษย์ลูกๆหลานๆหลวงปู่ใหญ่นะครับ อยากเห็นน้ำใจของพี่น้องได้แบ่งปันกันนะครับ ไม่แย่งกัน ในส่วนผลไม้นะครับ นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ ให้ประธานนะครับ ได้นำตาลปัตรไปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นประธานสงฆ์วัดเขาจอมทอง ขอเรียนเชิญครับ นะครับ เมื่อเจ้าภาพใหญ่ถวายตาลปัตรกับพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ พวกเราขอความร่วมมือ ขอความอนุเคราะห์พนมมือนะครับ เพื่อที่จะทำพิธีศาสนกิจต่อไปนะครับ เมื่อเจ้าภาพใหญ่ถวายตาลปัตรแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็มาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ กราบเรียนเชิญครับ เมื่อเจ้าภาพทอดผ้ากฐิน จุดธูปบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่งเข้าที่นะครับ พวกเรากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ เตรียมนะครับ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะครับ เมื่อบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้ว พวกเราอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มายัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มายัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มายัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ
ตั้งใจรับศีล <coughs> นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ นะครับ เมื่อพวกเราอาราธนาศีลห้าพร้อมแล้ว ครบบริบูรณ์นะครับ ถือว่าพวกเราเป็น ผู้มีศีลห้าบริบูรณ์นะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐินนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณต่อศักดิ์ สิริวิชัยนะครับ คุณทัศนีวรรณ สิริวิชัย พร้อมด้วยเด็กชายกิตติน สิริวิชัย ซึ่งเป็นลูกๆหลานๆ วัดเขาจอมทอง ที่มีภูมิลำเนาอยู่แถวขอนแก่นนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ได้ให้เจ้าภาพได้กล่าวคำถวายผ้ากฐิน ณ โอกาสนี้นะครับ